สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผม yutthanaphuangmanee วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านสร้างช่อง YouTube กันนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาสร้างบัญชีก่อนนะครับ เข้าคลิกที่แถบ ยู อาร์ แอล เลยนะครับ เข้าเว็บไซต์ของ Google เลย แล้วเราก็พิมพ์คำคำว่า gmail ในช่องค้นหาของ Google เลยนะครับ ก็เข้าลงชื่อเข้าใช้ของบัญชี Google เลยนะครับ คลิกเลยครับ มากดที่เพิ่มบัญชีครับ แล้วก็สร้างช่องนะครับ กดที่สร้างบัญชีนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ออกมา ให้เรากรอกเลยนะครับ กรอกชื่อนามสกุลจริงของท่านเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะพิมพ์ชื่อให้ลองให้ทุกท่านดู ผมจะเอาทดสอบนะครับ เอาชื่อทดสอบและนามสกุลทดสอบนะครับ แล้วพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็มาใส่ชื่อผู้ชายนะครับ เอาตามที่ท่านจำพอจะจำได้นะครับ ผมจะทำให้ดู ผมจะเอา Acer พิมพ์คำว่า Acer สี่สามสี่เก้า ครับ ลองกดดูว่าจะใช้ได้ไหม อ๋อ มีคนใช้แล้วนะครับ เติม underscore ดูถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าใช้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าตัวตัวไหนใช้ไม่ได้ทดสอบ เดี๋ยวผมจะเอาทดสอบ เทส ยี่สิบแปด ศูนย์เจ็ด สองศูนย์หนึ่งหก ลองดูครับว่าจะได้ไหม อ๋อ แบบนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ใช้ได้นะครับ รหัสผ่าน ทุกท่านก็ตั้งเลยนะครับ ใช้ รหัสผ่านต้องตั้ง อักษร กับตัวเลขนะครับ เพื่อป้องกัน ความปลอดภัยให้กับ บัญชีของท่านเองนะครับ แล้วก็ใส่วันเกิดใส่ใส่วันเกิดวันอะไรก็ได้นะครับ เลือกเลยนะครับ ตรงนี้ปีนะครับ ใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ ปีคริสตศักราช เพศ เลือกเพศตามที่ท่าน ตามท่านเลยนะครับ ท่านเพศไหนก็ใส่เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ กรอกเลยครับ เอาเบอร์จริงนะครับ เพราะว่ามันจะส่งรหัส มาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา รหัสยืนยันนะครับ ของบัญชี เป็นการรหัสยืนยันว่าเรา แบบว่าสร้างความปลอดภัยให้กับ บัญชีของเราครับ ใส่เลยนะครับ ตัวนี้ ที่อยู่อีเมลปัจจุบัน ถ้าท่านไม่มีไม่ไม่ต้องใส่นะครับ ตำแหน่งก็เลือกประเทศไทยครับ กดขั้นตอนถัดไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นนโยบายส่วนบุคคลและข้อกำหนด ให้เรา ค่อยๆเลื่อนดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้อ่าน ผมแนะนำให้อ่านก่อน ทุกครั้งที่เราสมัคร ว่ามันจะมีนโยบายอะไร มีอะไรบ้างที่ป้องกันข้อมูลเราได้ แล้วเราอ่านเสร็จแล้วให้เรากด ฉันยอมรับเลยนะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ สีฟ้านี้ คลิกเลยครับ แล้วเราก็คลิก ต่อไปเลยครับ เท่านี้เราก็ได้ บัญชีของ Google แล้วครับ แล้วเราก็ ไปเข้าเว็บไซต์ของ YouTube เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันโหลดมาก่อน แล้วเราก็คลิกลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ นะครับ เข้ามาแล้วครับ บัญชีที่เราสมัคร ตอนเมื่อเมื่อกี้เองครับ สมัครเรียบร้อยแล้ว มาเข้าสตูดิโอผู้สร้างเลยครับ กดคลิกตัวนี้เลยครับ เพื่อเราจะไปสร้างช่อง YouTube นี่ครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วท่านก็คลิกสร้างช่อง YouTube ได้เลยครับ แล้วมันก็จะเด้งให้เรา เด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เราใส่ชื่อของช่อง ว่าเราจะตั้งชื่ออะไร ผมจะตั้งว่า เดี๋ยวผมสมมติว่าผมจะตั้งให้ว่าทดสอบทีวีครับ แล้วเราก็กดสร้างช่องเลยครับ รอสักครู่นะครับ ครับ มันก็จะมาหน้าแบบนี้ แล้วเราก็ตรวจดู กดที่ช่องครับ แท็บตั้งค่าช่องเลยครับ แล้วเราก็มากดยืนยัน การกดยืนยันนี้จะใช้รหัสที่ส่งมาในโทรศัพท์ เพื่อยืนยันเราเป็น partner กับช่องกับ YouTube นี่นะครับ กดเลยครับยืนยัน แล้วเราก็เลือกเอาเลยนะครับ อยากให้เขาโทรหาเราหรือส่งข้อความนะข้อความรหัสยืนยันให้กับเรา ผมผมจะขอเลือกการส่งข้อความรหัสยืนยันให้กับฉันนะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ใส่หมายเลขโทรศัพท์เลยครับ ถ้าท่านกรอกเสร็จแล้ว ให้กดส่งเลยนะครับ แล้วรหัสจะส่งเข้ามือถือของเราเป็นข้อความ รอสักครู่นะครับ ข้อความส่งมาแล้วให้เรากรอกรหัสลงไปเลยนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็กดส่งเลยนะครับ แค่นี้นะครับการแล้วเรากดดำเนินเลยครับ เสร็จแล้วนะครับการสร้างช่อง YouTube แล้วเราก็ยืนยัน partner เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามาดูว่าผมจะสอนอะไรอีก วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ